ฮิเอ้ย ยี่ ยี่ ยี่เฮ้ยเฮ้ย
ถึงจะผลักไปไกลแค่ไหนแต่พอรู้ตัวอีกทีก็พุ่งเข้ามาประชิดแล้ว
ฮะม่านกระสุนซาแล้วเอาละ ฮะ
ยังไม่จบหรอกย่า
พอไหวแฮะ เอาละไล่บี้ต่อแบบนี้ละ
ฝึกปฏิบัติครั้งแรกของเทอม2ทั้งคู่ตั้งใจกันน่าดูเลยนะคะ การแข่งครั้งนี้โอริมุระคุงน่าจะได้เปรียบนะคะ
ไม่หรอก เจ้าบ้านี่มันพุ่งเข้าใส่แบบไม่คิดอะไรชัดๆเลย
ลิ้น ดาวต่อไปจะเผด็จศึกแล้วนะ เฮ้ย ย่า เฮ้ย
เสร็จแล้ว คุณชิวบอกไปแล้วย่ะ
ฮะ เฮ้ย
きっと会えるよ、笑顔と涙を抱いて君と一緒に。明日の空は何色に変わるかな。自分の力で輝かせてゆこう。知らないことだからドキドキするね。試したいもっと限界は決めなくていい。気づいて風の声が教える。進もう次の物語へと。羽ばたいて負けそうでも逃げたりしない。君と刻む時を信じてゆこう。光まで笑顔と涙を抱いて大切な人守るために強くなれ。
ตอน Heart Pain Killer เฮ้ย อีกนิดเดียวจะชนะแล้วแท้ๆเลย ต้องทำอะไรสักอย่างกับค่าเชื้อเพลิงแล้วแหละอบ
ใครเอ่ย
เอ๊ะเอ๊ะไง ใครเนี่ย
เอาละหมดเวลา
เอ่อ โอ๊บ
ติดกับซะแล้วนะ
คือว่า คุณคือ
ไว้เจอกันนะ ถ้านายไม่รีบเดี๋ยวจะถูกอาจารย์โอริมุระดุเอาหรอก
ฮะ ยาย
โอ้ สาธยายข้ออ้างที่มาสายจบแล้วหรือยัง
เปล่าคือแบบว่านะครับอยู่ดีๆก็เจอนักเรียนหญิงแปลกหน้านะครับ
งั้นเหรอ เลือกจะคุยกับสาวแปลกหน้าก่อนก็เลยมาเข้าเรียนสายอย่างนั้นสินะ
ไม่ใช่นะครับ
ดูนัว มาสาธิต Rapid Switch ทีสิ
เฮ้
ถ้างั้นจะเริ่มสาธิตแล้วนะคะ
เออคือว่าคุณชาลอตครับ
อะไรเหรอจ๊ะโอริมุระคุง
ยี่
งั้นเริ่มเลยนะ Revive
เฮ้ย
ต่อไปขอเชิญประธานนักเรียนขึ้นมาอธิบายด้วยค่ะ
หืม
เอาแล้วนะ ปีนี้มีงานยุ่งๆหลายอย่างเลยยังไม่ได้มาทักทายเป็นทางการเลย ชื่อของฉันคือซาราชิกิทาเตนาชิ เป็นหัวหน้าของนักเรียนอย่างพวกเธอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
กึก
ส่วนเรื่องงานโรงเรียนในเดือนนี้ ขอให้ทุกห้องพยายามทำผลงานให้เต็มที่กันด้วยล่ะ
คือว่า งานออกร้านของห้องเราคราวนี้เนี่ย ไม่ผ่านทุกอันแหละ จะบ้าหรือไงใครจะไปดีใจกับของพันนี้กันเนี่ย
แต่ว่าฉันดีใจนะพูดกันตรงๆ
เฮ้
จริงด้วยจริงด้วยนายต้องรับหน้าที่ทำให้พวกผู้หญิงมีความสุขสิ
หา
เพราะโอริมุระอิจิกะเป็นสมบัติส่วนรวมไงเล่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นี่อาจารย์ยามาดาไม่ได้ใช่ไหมครับไอ้โปรเจกต์พิเรนพิเรนแบบนี้เนี่ย
เอ๊ะมันก็ ฉันว่าป๊อกกี้นี่ก็น่าสนใจดีออกนะ
เฮ้เอ้ย เอาเป็นว่า ขอความเห็นแบบธรรมดากว่านี้หน่อยสิ
เมดคาเฟ่ล่ะเป็นไง
โอ้
ลอร่า
ลูกค้าก็น่าจะชอบ อีกอย่างเราก็ยังมีรายได้จากค่าอาหารอีกด้วย
ฉันว่าก็ดีเหมือนกันนะ แล้วให้อิจิกะรับหน้าที่เป็นพ่อบ้านหรือพ่อครัวก็โอเคแล้วอะ
เย่
โอริมุระคุงเป็นพ่อบ้านเยี่ยมเลย
แล้วเรื่องชุดเมดล่ะ
เย็บให้เอง ถ้างั้นก็ตกลงทำเมดคาเฟ่เลยแล้วกันเห็นด้วย
เห็นด้วยเลยนะ ตื่นเต้นจังเลย
ก็คิดซะว่าเป็นคาเฟ่แบบแต่งตัวพิลึกพิลึกกันแล้วกัน สวยละได้เวลาซ้อมแล้วนี่
ไง
เอาฮะ คุณประธานนักเรียนเหรอ
เรียกซะห่างเหินเชียวแค่ทาเตนาชิก็พอแล้วล่ะ
มีธุระอะไรครับ
ฉันจะมาเป็นโค้ช IS ให้กับนายเอง
เย้ จู่ๆไงเป็นงี้ล่ะครับโค้ชก็มีตั้งเยอะแยะแล้วเหลือเฟือเลยนะครับ
แต่ว่านายยังอ่อนหัดอยู่เลยนี่
ถ้าเอาจริงแล้วผมก็ไม่คิดจะอ่อนให้ใครหรอกครับ
ไม่หรอกอ่อนจริงอ่อนสุดๆเลยด้วย ก็บอกแล้วฉันจะช่วยฝึกให้นายเองไงเผื่อจะได้เรื่องมากกว่านี้หน่อยนะ
จะถากถางกันถึงไหนครับ งั้นมาสู้กันดีกว่าถ้าผมแพ้ผมจะยอมทำตามทุกอย่าง
ได้เลย ฟังนะ ถ้าทำฉันแตะพื้นได้แม้แต่ครั้งเดียวถือว่านายชนะ
เฮ้
แต่ว่าถ้านายไม่สามารถต่อสู้ฉันได้ฉันก็เป็นฝ่ายชนะแบบนี้โอเคหรือเปล่า
เฮ้ย ดูถูกกันน่าดูเลยนะครับเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเพราะฉันชนะอยู่แล้วล่ะ
ถ้างั้น จะเอาจริงแล้วนะครับ
เข้ามาได้ทุกเมื่อเลย
เฮ้ยโอ้ย
การที่มีตำแหน่งประธานนักเรียนในโรงเรียน IS ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงอย่างหนึ่งได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าประธานนักเรียนหรือว่าผู้เป็นหัวหน้าของนักเรียนทั้งหมดนั้นน่ะ
โอ้โหโอ้โห
เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด ไงล่ะ นี่ก็3 ครั้งแล้วนะ จะสู้ต่อไหม
ยังไม่ยอมหรอก
ผู้ชายที่มีความพยายามน่ะวิเศษมากเลยนะ
ขอบคุณที่ชมนะ เงยกูละงานนี้หาเอ้ยไง
อิจิกะคงลามก
เออคือ
อิจิกะคง ข้าดูชุดชั้นในของพี่สาวคนนี้น่ะ มันแพงนะ
หมอนั่นหายไปไหนของเขานะ ไม่สมเป็นเจ้าสาวเลย อย่าบอกนะว่าพยายามจะหลบหน้าเรานะ คงไม่หรอกมั้ง
ริโกะผมด้านหลังเธอตั้งเด่นเลยอ่ะ
เอ๊ะตรงไหนตรงไหนอ้อยเมื่อเช้าตื่นสายก็เลยไม่ได้เซ็ตผมมานะสิแย่แล้ว
ไม่ได้นะรู้ไหมถ้าไม่ดูแลตัวเองให้ดูดีนะเดี๋ยวก็ถูกโอริมุระคุงเกลียดแล้ว
ดูแลตัวเอง โอเค
โอ้ เธอกังวลกับเรื่องพวกนี้เป็นแล้วเหรอ
ฮะ
ถึงวัยแล้วสินะ
ไม่ใช่นะคะครูฝึกฉันไม่ได้ปล่อยตัวปล่อยหัวใจ
เรียกอาจารย์โอริมูระสิ
ค่ะ
ว่าแต่โอริมูระเนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่หน้าห้องพยาบาลที่โรงฝึกเนี่ยนะ
ฮะ ห้องพยาบาล
โอ้ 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 อืม อืม อืมโอ้
ฟื้นแล้วเหรอ
เง เงยจะ ทำอะไรอะครับ
ก็นอนหนุนตักไง
ไม่ใช่อย่างนั้นเงยออกออกออกเดี๋ยว
เอาเถอะนะเอาเถอะนะ
หยุดนะ เออ เฮ้ย
ทำการกำจัดเป้าหมาย
ยาย
ตรงไปตรงมาดีนี่ งั้นอิจิกะคุง เรามาเริ่มกันเลยไหม
ครับ
โอ้อิจิกะ วันนี้น่ะมีฝึกกับคุณลอร่าที่อารีนา4ไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อตั้งแต่วันนี้ฉันเป็นโค้ชพิเศษให้อิจิกะคุงน่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ประธานนักเรียนเป็นโค้ชเหรอ คุณอิจิกะหมายความว่ายังไงกันคะ
เรื่องแบบนี้มัน เป็นผลลัพธ์จากการดวลน่ะ
เอาน่าเอาน่าคิดซะว่าเพื่อตัวอิจิกะคุงเองก็แล้วกันนะ ใช่ใช่มีเรื่องอยากให้ทุกคนช่วยหน่อยนะ
ให้ช่วยเหรอ เหรอคะฮะ
เวลาไม่ค่อยมีแล้ว เริ่มเลยแล้วกันนะ ชาลอตจังกับเซซิเลียจัง ใช้ Shooter Flow ทำ Circle Rondo ให้ดูหน่อยสิ
Battle Stance ในรูปแบบการยิงเนี่ย จะมีประโยชน์กับคุณอิจิกะเหรอคะ
โอ้ย
งั้นเริ่มเลยนะคะ
คุณอิจิกะ จากเนี้ยได้โปรดตั้งใจดูให้ดีๆเลยนะคะ
เอาแล้วนะเซซิเลีย
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
นี่มัน
เป็นเทคนิคชั้นสูงที่ควบคุมร่างกายไปพร้อมกับการยิงด้วยตัวเองนะ นอกจากนั้นยังฝึกแบ่งสมาธิในการหลบและยิงด้วย เพราะฉะนั้น เข้าใจไหม
เย้ยมาประชิดตอนไหนเนี่ย
อิจิกะทำอะไรคะเนี่ยทำแบบนี้ได้ยังไงกันคะ
เหรอ เป็นไงบ้าง
ต่อไปก็ตาอิจิกะคุงแล้วนะ
จริงๆเลยดูสิ จะเริ่มแล้วนะคะ
โอ้ คนละเรื่องกันเลยแฮะ
เอาละงั้นเริ่มยิงได้เลย
เฮ้ย
อิจิกะ
คุณอิจิกะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ้ยไม่เป็นไร เซซิเลียฝึกต่อกันเถอะ
ก็เกรงใจอยู่นะคะแต่ถ้าคุณอิจิกะพูดแบบนั้นแล้วก็
งั้นเริ่มอีกครั้ง
ที่ฝึกเนี่ยเป็นเพราะว่าเบียคุจิกิถูกเพิ่มความสามารถโจมตีระยะไกลเหรอคะ
นั่นสินะ แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นหรอก สิ่งที่สำคัญของความสามารถในการยิงก็คือการควบคุมด้านหน้า แต่ว่าปืนประจุไฟฟ้าอนุภาคกำลังสูงที่ไม่สามารถยิงรัวได้ ถ้าเทียบแล้วก็เหมือน sniper rifle นั่นแหละ หมายความว่ามีอำนาจเผด็จศึกในนัดเดียว แต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันแล้วนะว่าความสามารถในการยิงของอิจิกะคุงน่ะต่ำขนาดไหน ถ้าอย่างนั้น
ก็ต้องยิงระยะเผาขน
ใช่ ตาคมจริงนะ
เฮ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลยโอ้ย
กลับมาแล้วเหรอคะ
หืม เหรอ
จะทานข้าวก่อนดี หรืออาบน้ำก่อนดี หรือว่าจะ เป็นฉันดี
เดี๋ยวผิดห้องปะเนี่ยฮะ
ว่าไงคะ
เฮ้ย
จะเป็นฉันดี หรือว่า จะให้ฉัน
เงอฮะฮะฮะ เฮ้ย เฮ้ยนี่คุณคิดอะไรกันแน่ครับเนี่ย
เอ๊ะ เออ
ฮะ
ก็เป็นโค้ชพิเศษนี่นาเรื่องกินเรื่องนอนก็ต้องดูแลควบคู่กันทั้งหมดด้วยสิ
เออเออ เออคือว่า
เต้น ชุดว่ายน้ำจ้า
โอ้แล้วลุ้นแทบแย่โอ้ย
ปฏิกิริยาอิจิกะคงเนี้ยน่ารักจังเลยอะ
เงือครับครับใครล่ะครับ
ฉันเอง ฉันเอาอาหารมาเผื่อนายด้วยน่ะเข้าไปได้หรือเปล่า
โฮกิ โทษทีอย่าเข้ามา
อิจิกะคงทำไรน่ะ
ฮะ
รู้แล้วล่ะกลัวแฟนจะรู้ว่ากำลังนอกใจละสิ
เงือก
อิจิกะ นี่นาย ที่พาผู้หญิงเข้ามาเรื่องน่าอายแบบเนี้ยแต่ยังกล้าทำได้หน้าตาเฉยอีกอย่างนั้นเหรอ อยากอายอยู่ดีไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดแล้วไอ้
ฮะ โทษทีนะ แต่ถ้าอิจิกะคุงมาตายเอาตอนนี้ล่ะก็ พี่ก็คงลำบากใจนิดๆเหมือนกันล่ะ รู้ผลแล้วล่ะ นะ
พี่
ตำแหน่งหลุดจากศูนย์กลางแล้ว รีบปรับเดี๋ยวนี้เลย
เอาครับ
อิจิกะ นายนี่มันชอบอ้อนผู้หญิงที่แก่กว่าซะจริงๆเลยนะ
โอ้ย
บีตกลงอีกแล้ว มีสมาธิหน่อยสิ
เข้าใจแล้วครับ
โอเค ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้ว ทีนี้นายก็ลองใช้ Ignition Boost ดูสิ
เย้
Ignition Boost ไง จากวงโคจรรอบ Shooter Flow shift การทำงานโดยตรง ทะลวงม่านกระสุนของอีกฝ่ายในพริบตาแล้วใช้ปืนประจุไฟฟ้ายิงอนุภาคระยะประชิด
เดี๋ยวก่อนสิครับ จู่ๆให้ทำเลยเหรอ
เร็วเข้า
เข้าใจแล้วครับ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เจ็บชะมัดเลยเอ้ย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะอย่าให้ระบบ Shooter Flow หยุดทำงานระหว่างชาร์จสิ
เฮ้ยยากเอาเรื่องเลยนะครับ
ยังไม่พอจำให้ได้สิ เอ้า ลุกขึ้นมาลองอีกครั้งนะ
ครับ
อิจิกะเป็นไงบ้าง
อ๋อก็พอไหว
ดื่มชาไหม ถ้ากินข้าวยังไม่ไหวแล้วก็ดื่มชาก็ยังดีนะ
โอ้ย thank you ชาว
ว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ว
บอกว่ามีงานของประธานนักเรียนน่ะ
แต่อิจิกะก็ผิดเองแล้วนะที่ไปรับคำท้างี่เง่าแบบนั้นน่ะ ไม่งั้นก็คงไม่ต้องไปเจ็บตัวแบบนี้หรอกนะ
ไม่รู้กรรมตามสนอง หรือว่าฉันมันอ่อนหัดจริงๆอย่างที่คุณทาเตนาชิบอกนั่นน่ะ ต้องรีบทำให้ได้เร็วๆเลย
แต่ว่า ผู้ชายที่มีความพยายามดูเท่มากเลยนะรู้ไหม
นั่นสินะ นายก็พยายามดีแล้วนี่
คุณอิจิกะ ถ้าเกิดไม่อยากอยู่ห้องนั้นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าอยากได้ตัวช่วยล่ะก็ จะมานอนที่ห้องฉันแทนก็ยินดีนะคะ
เดี๋ยวเธอเซซิเลียเธอน่ะไม่ต้องเลย อิจิกะนายน่ะมานอนที่ห้องฉันสิ มีไพ่ให้เล่นด้วยนะ
เดี๋ยวสิ ถ้าไพ่ล่ะห้องฉันก็มีนะ
ไพ่ดอกไม้แล้วเป็นไงอิจิกะ
แต่ว่าห้องฉันมีไพ่ทารอตด้วยนะคะ 高くもっと Beautiful sky 透き通る眼差しへ守りたい輝きが今日も力になるよ。並んだ風に君を感じる。存在が嬉しい。深呼吸して見上げる空は毎日違う顔なんだ。どこまでも行けるね。描いてくここから。昨日より強い自分でいたい。いつでも高くもっと Beautiful sky 透き通る眼差しにこの瞬間を焼き付けていく。光れもっと Beautiful sky 翼と抱きしめて守りたい輝きが今日も力をくれる。
ไม่มีใครอยู่แล้วนะ โอเค อิจิกะ ฉันชอบนายนะ ชอบจริงๆนะอิจิกะ อิจิกะ นายทำซุปมิโซะให้ฉันได้หรือเปล่าเนี่ย อิจิกะเมียวชอบมากเลยเมียว คุณจิฟุยุ
ตอนหน้า Infinite Stratos 2 ทำนองอันสดใสของ Cinderella Hill